รีวิวมอเตอร์มหัศจรรย์ ใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยการต่อตรงไม่ซับซ้อน ใช้งานกับปั๊มพอลอย สอง นิ้ว ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ สอง แผง ใช้งานกับปั๊มชัก หนึ่ง นิ้ว ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่ง หรือ สอง แผงก็ได้ หรือชอบงาน ดี ไอ วาย ออกซิเจนบ่อปลา จากมอเตอร์มหัศจรรย์ ระบบพัดลมโซลาร์เซลล์จากมอเตอร์มหัศจรรย์ เราจะทำการทดสอบต่อตรงมอเตอร์มหัศจรรย์เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่ง แผง สอง แผง และไฟฟ้าบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทดสอบต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่ง แผง เข้ากับมอเตอร์มหัศจรรย์ ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ สอง แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ เข้ามอเตอร์มหัศจรรย์ ต่อตรงจากมอเตอร์มหัศจรรย์เข้ากับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์มหัศจรรย์เป็นมอเตอร์ที่สามารถต่อตรงจากไฟบ้าน แผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ได้เลย ต่อเข้าใช้งานกับปั๊มชักระบบน้ำบาดาล
หนึ่งวันเปิดเข้าถัง สองพันห้าร้อย ลิตร ได้ เจ็ดถึงแปด ถัง ใช้กับสปริงเกอร์ระยะไกล สิบ เมตรได้ สอง ตัว มอเตอร์มหัศจรรย์แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมส่ง สนใจมอเตอร์มหัศจรรย์ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี เมที สามสามสาม เรามีมอเตอร์พร้อมส่ง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ